สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเป็นร้านค้าออนไลน์ ในทุกคลิปของ YouTube จะลงรายละเอียดร้านค้าไว้ คุณลูกค้าสามารถคลิกเพื่อชมเบอร์โทรศัพท์และช่องทางในการเข้าเพจ Facebook และ Line Official พร้อมชมเงื่อนไขการสั่งซื้อค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมส่งกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า 9 รายการ สินค้าชิ้นแรกแหวนทับทิมสยามฝังแบบไร้หนาม เรือนทอง 90 หนัก 9.3 กรัม ทับทิมสยามสีแดงอมม่วงประมาณ 4-5 กะรัตมาพร้อมใบเซอร์ เพชร 38 เมตร 0.76 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.1 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 45,000 บาท เป็นงานที่ได้ทับทิมสยามเจียระไนทรงสี่เหลี่ยม ฝังประกบชิดติดกันแบบล็อกไร้หนาม หน้างานไม่มีหนามเตย บ่าฝังเพชรแบบแน่นๆทั้งซ้ายขวาโดยเทคนิคจิกไข่ปลา เทคนิคการฝังพลอยแบบนี้ต้องใช้ความชำนาญพิเศษของช่างพลอย เพราะนำพลอยมาประกบชิดติดกันเป็นเทคนิคพิเศษที่ค่าแรงหากเป็นงานมือหนึ่งสูงมากค่ะ สีของทับทิมสดเข้มตัดกับความขาวของเพชรบ่าข้างได้ลงตัวค่ะ แหวนเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลก เรือนทอง 18K หนัก 6.5 กรัม ประดับเพชรเจียระไนทรงลูกแพร 1 เม็ด เพชรกลม 8 เม็ด หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.5 คูณสูง 2.2 เซน แหวนเบอร์ 54.5 ราคา 29,500 บาท เป็นงานดีไซน์หน้าแหวนเป็นทรงมาคีค่ะ และนำเพชรซีกเจียระไนเหลี่ยมลูกโลกทรงลูกแพรประดับตรงกลาง ล้อมด้วยเพชรทรงกลม แหวนดีไซน์หัวท้ายแหลมใส่แล้วทำให้นิ้วดูเรียวยาวชวนมองยิ่งขึ้นค่ะ งานมาบนตัวเรือนสีทองอร่าม ได้เพชรซีกลูกโลกเม็ดใหญ่ ในยามที่แต่งกายชุดไทยโบราณหรือชุดไทยประยุกต์ จัดเครื่องประดับแบบนี้ก็ดูเข้ากาลเทศะดีค่ะ ต่างหูเพชรดีไซน์ตุ้งติ้ง เรือนทอง 90 หนัก 3.9 กรัม ประดับเพชร 2 เม็ด 30 ตังค์และ 32 เม็ด 64 ตังค์ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 0.94 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 0.8 คูณ 2.2 เซน ราคา 26,000 บาท เป็นงานดีไซน์สวยที่ด้านล่างทำกระเปาะเป็นทรงหัวใจและประดับเพชรเม็ดใหญ่ถึง 15 ตังค่ะ เพชรขาวไม่ติดนวล ชิ้นงานนี้เพชรรวมเกือบ 1 กะรัตค่ะ หน้างานขนาดกำลังสวยค่ะ ใส่แล้วดูไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไปค่ะ กำไลเพชรกลทรงดาว เรือน pink gold 18K หนัก 9.7 กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด 10 ตัง และเพชรบริวาร 109 เม็ดรวม 0.92 กะรัต ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 1.02 กะรัต ดาวขนาดกว้าง 1.3 คูณ 1.3 เซน กำไลรอบวง 16 เซน กำไลทรงวงรีเส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้าง 5.5 เซน ที่เรียกว่ากำไลกลเพราะว่าดาวสามารถเคลื่อนขยับได้ค่ะ ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 49,500 บาท วัสดุเป็น pink gold จะดูสวยทันสมัย โดยสีจะออกมีชมพูนิดๆ โดยมีส่วนประกอบของทองแดง จะดูไม่ทองอร่ามเหมือนทองทั่วไปค่ะ pink gold ทำให้งานดูมีความละมุนและนุ่มนวลยิ่งขึ้นค่ะ งานมาในสภาพดีประดับเพชรครึ่งวงกำไล ตัวดาวที่เคลื่อนขยับได้คือเสน่ห์ของงานชิ้นนี้ค่ะ เป็นงานเพชรเยอะเพชรรวมถึง 1 กะรัตค่ะ แหวน Rubellite ประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 5.5 กรัม ประดับเพชร 40 เม็ดรวม 0.60 กะรัต Rubellite ขนาดประมาณ 4 กะรัตเจียระไนทรงรูปไข่พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.4 คูณ 1.9 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 36,000 บาท ชิ้นนี้เหมาะกับท่านที่ชอบงานพลอยสวย พลอยเม็ดใหญ่และขึ้นไฟดีค่ะ ในใบเซอร์จะแจ้งขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงของพลอยไว้นะคะ หน้างานดีไซน์สวยโดยทำฉลุเป็นลวดลาย ฝังเพชรแบบแน่นๆเต็มหน้าแหวนค่ะ หน้าแหวนเป็นทรงมาคีหัวท้ายแหลมนะคะ ใส่แล้วเต็มหน้านิ้ว เสริมให้นิ้วดูเรียวยาวน่ามองยิ่งขึ้นค่ะสำหรับท่านที่ถูกใจแล้วแหวนไซส์ใหญ่เกินไปต้องการลดขนาดแหวนทางร้านบริการลดให้ฟรีค่ะ แต่หากไม่ต้องการตัดไซส์แหวน อยากได้ซิลิโคนพันก้านแหวนเพื่อกระชับให้ก้านแหวนดูเล็กลง สามารถแจ้งทางร้านได้นะคะ ทางร้านจะจัดไปให้ค่ะ สร้อยข้อมือเพชรครึ่งวง เรือนทอง 18K หนัก 3.2 กรัม ประดับเพชร 17 เม็ดรวม 2 กะรัต หน้าสร้อยกว้าง 3 มิล ประดับเพชรขนาดใหญ่สุดเม็ดละ 15 ตังค์และเล็กสุดขนาด 7 ตังค์ค่ะ ช่วงเพชรวัดแนวโค้งยาว 6 เซน สร้อยยาว 17.5 เซน มีห่วงทดลดความยาว 2.5 เซน ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา 38,500 บาท สร้อยเส้นนี้เป็นงานที่เพชรขาวสวยค่ะ มีช่วงเลือกเกี่ยวปรับระดับความยาวได้ตามต้องการค่ะ เป็นงานเรียบๆที่ได้เพชรขาวสวยเล่นไฟทุกเม็ดค่ะ แหวนเพชรกระจุก เรือนทอง 39% หรือทอง 9K หนัก 3.8 กรัม ประดับเพชร 7 เม็ด 21 ตังและ 52 เม็ด 30 ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 0.51 กะรัต หน้าแหวนทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เซน แหวนเบอร์ 48 ราคา 18,800 บาท เป็นงานเพชรกระจุกที่นำเพชรขาวกระจุกรวมกันตรงกลาง ล้อมด้วยเพชรวงนอกและบ่าประดับด้วยเพชรลงมา 3 แถวค่ะ สำหรับสายเพชรที่ชอบความเพชรเยอะชิ้นนี้เป็นงานที่ใส่แล้วเพชรดูเยอะหลอกตาค่ะ แหวนมาไซส์ค่อนข้างเล็กเบอร์ 48 หากท่านที่ถูกใจและไซส์แหวนเล็กเกินไปสามารถสั่งปรับไซส์ได้ทางร้านมีบริการค่ะ โดยทองที่ใส่เพิ่มเข้าไปเป็น 18K ปรับไซส์ไซส์ละ 400 บาทค่ะ เมื่อปรับไซส์เสร็จเรียบร้อยทางร้านจะถ่ายหน้าตาสินค้าให้คุณลูกค้าชม เพื่อตรวจเช็คว่าเป็นเบอร์ตามที่คุณลูกค้ากำหนดไว้ค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้เพชร จี้ทอง 53% หรือทอง 12K สายทอง 37% หรือทอง 9K หนักรวม 12.3 กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด 20 ตัง และเพชร 9 เม็ด 27 ตัง ล้อมด้วยเพชรกุหลาบ 55 เม็ด 65 ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 1.12 กะรัต จี้ขนาดกว้าง 2.5 คูณสูง 4.5 เซน ขั้วจี้กว้าง 3 มิล สายยาว 15.5 นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา 37,500 บาท เป็นงานจี้เพชรขนาดใหญ่ดีไซน์สวย ได้เพชรเม็ดกลางขนาดใหญ่ถึง 20 ตังค่ะ ชิ้นสุดท้าย แหวน Rubellite เจียระไนทรงลูกแพร ประดับเพชรกลมและเพชรแท่ง เรือนทอง 90 หนัก 9.3 กรัม Rubellite เจียระไนทรงลูกแพร ขนาดประมาณ 8-9 กะรัต พร้อมใบเซอร์ เพชรกลม 7 เม็ด 42 ตัง เพชรแท่ง 24 เม็ด 1 กะรัต ทางชิ้นงานเพชรรวม 1.42 กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.3 คูณสูง 2.3 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 62,000 บาท เหมาะสำหรับท่านที่นิยมงานพลอยเม็ดใหญ่ ชิ้นนี้พลอยสีสวยเข้ม พลอยเม็ดใหญ่ใส่แล้วดูเด่นสะดุดตา หน้างานดีไซน์ได้ไม่ธรรมดา ดูสวยโดยนำเพชรกลมและเพชรแท่งประดับเป็นดีไซน์ร่วมกันค่ะ เพชรขาวคุณภาพล้อไปกับความสวยของพลอยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ